กับผมกมลกินมาลัย53หมู่ที่5อำเภอตำบลท่าแซะอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรครับ
ค่ะ วันนี้เรามาเยี่ยมสวนปาล์มของพี่กมลนะคะปาล์มเนี่ยพันธุ์อะไรและอายุเท่าไหร่และการดูแลการปลูกเนี่ยตั้งแต่แรกเลยพี่ทำอะไรไปบ้างคะ
ก่อนปลูกคือปาล์มเนี่ยคือปาล์มพันธุ์คาเล็ต 600นำมาจากมาเล
ผลิตของเรา ค่ะ
คือก็มาปลูกก่อนปลูกเนี่ยก็ต้องขุด กว้างยาว50เซนลึก 50เซนแล้วก็เอาดินขึ้นมาแล้วก็โรยด้วยขี้นกกระทาประมาณ5กิโลแล้วใส่แร่ไปโหลผสม
อืม ค่ะ 5 กิโล ค่ะ
เข้าแล้วก็กบลงไปพอกบลงไปแล้วก็เจาะตรงกลางใส่ลูกบอลไปลูก
อืม
แล้วก็กบพอกบแล้วข้างบนก็โรยแร่ไปในหน่อยแล้วก็รดน้ำ
ค่ะ
รดน้ำเนี่ยวันหน10วันหน
10 วันหน
ถ้าหน้า ถ้าหน้าฝนไม่ต้องรด
อันนี้คือ1 ปี
ยังไม่ถึงครับ
ยังไม่ถึง1 ปี โอ้โห แล้วคอฉีดไหม
อันนี้ไม่ได้ฉีดใส่รอบอย่างเดียว
ใส่
ทดลอง ใส่
ทดลอง
ทดลองครับใส่พอได้6เดือนพอได้5เดือนแล้วก็จะใส่ปุ๋ยสูตร3ตัว15หรือ16ยาลาก็ผสมแร่โรยไปรอบ
แต่อันเนี้ยก็คือพี่ก็คือยังไม่ได้เอาลูกคือปล่อยเพื่ออยากทดลองดูก่อน
ๆนะบ่อย ใช่ใช่
โอเคแต่ถ้าสมมติว่าใครอยากจะเอาลูกก็คือแต่งออกเหลือไว้ประมาณสัก
แต่งมา จะ
กี่ทลายคะ
ทลายเว้นทลายอย่างเนี้ยมันจะมีประมาณ15ทลายให้เหลือประมาณ3
นะคะมี15ทลายสำหรับพี่กมลถ้าจะเอาไว้สำหรับสวนพี่กมลนะคะกับโปรแกรมระบบสำเร็จคือเอาไว้ประมาณสัก8ทลาย
ครับ
นะคะโอเควันนี้ขอบคุณพี่กมลมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับครับ